สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูผัดฉ่าหมูเด้ง เมนูนี้เจ๊ขอรับรองว่าเผ็ดร้อนรสชาติจัดจ้านมาก มีหมูเด้งนุ่มๆอร่อยๆเข้ากันกับผัดฉ่าสุดๆ ใครที่อยากลองทำตามเจ๊ก็รีบเข้าครัวเลยนะคะ ไปค่ะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำใบมะกรูดมากรีดก้านออกก่อนค่ะ เอาก้านออกให้ครบทุกใบเลย เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปพริกไทยอ่อนนำมาหั่นครึ่งกันเลย เมื่อหั่นหมดแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปพริกชี้ฟ้าแดงนำมาหั่นแฉลบกันเลย หั่นให้หมดดี แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนค่ะ ใส่หมูเด้งลงไปได้เลย ใส่ลงไปให้เป็นก้อนแบบเจนนะ เมื่อใส่ไปหมดแล้วค่อยๆคนให้โดนความร้อนจนทั่วกันดีค่ะ เมื่อหมูเด้งของเราสุกดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนได้เลย ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับพริกแดงจินดาโขลก ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดี ผัดให้เข้ากันดีนะ ใส่พริกไทยอ่อนลงไป พริกชี้ฟ้า กระชาย ใบมะกรูด แล้วผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยนะคะ เมื่อผัดเข้ากันดีแล้วใส่หมูแดงที่ต้มไว้ลงไปตามด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปครบแล้วผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดี กลิ่นหอมและสีสันน่าทานมาก ผัดไปเรื่อยๆจนสุกเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วไปค่ะ จัดเสิร์ฟกันได้เลย ตักใส่จานร้อนๆน่าทานสุดๆ เห็นแล้วหิวมาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดฉ่าหมูเด้ง เมนูง่ายๆที่เครื่องสมุนไพรเยอะมาก แถมได้รสจัดจ้านเผ็ดร้อนถึงใจอีกด้วย ยิ่งทานกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งดีกันไปใหญ่เลยล่ะค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ